บ้านรามราช ตำบลรามราช อำเภอท่าอุเทน จังหวัดนครพนม บรรพชนดั้งเดิมเป็นชาวลาวผู้ไทย มีถิ่นฐานเดิมอยู่ที่เมืองเชียงหม และดอนนาเมืองหาม อาณาจักรเวียงจันทน์ล้านช้าง ประเทศลาว อพยพหนีภัยสงคราม ข้ามแม่น้ำโขงมายังฝั่งไทย นำโดยท้าวบัว เจ้าเมืองและบ่าวไพร่ราษฎรจำนวนหนึ่ง มาถึงบริเวณหนองบุญหรือบุ่งเข็ม เห็นทำเลเหมาะสมอุดมสมบูรณ์มีแหล่งน้ำ กุ้งหอยปูปลากบเขียดชุกชุม มีลำธารสายหนึ่ง ซึ่งมีน้ำตลอดทั้งปีไหลผ่าน จึงปักหลักสร้างเมืองที่นี่ ชื่อเมืองลำ ด้วยความคิดถึงมาตุภูมิถิ่นเกิด ต่อมาจึงเปลี่ยนชื่อเมืองลำเป็นเมืองลามาลาด ชื่อเดียวกับหมู่บ้านที่อยู่ทางทิศตะวันออกของเมืองท่าแขกประเทศลาวในปัจจุบัน ต่อมาพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สามโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เปลี่ยนชื่อเป็นเมืองรามราช และแต่งตั้งบรรดาศักดิ์ให้ท้าวบัวเป็นพระอุทัยประกาศให้ปกครองเมืองรามราช ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ด ทางราชการได้ยุบเมืองรามราชเป็นตำบลรามราช ปัจจุบันบ้านรามราชอยู่ในตำบลรามราช อำเภอท่าอุเทน จังหวัดนครพนม
อัตลักษณ์ของบ้านรามราชเรานั้นที่ทั่วไปแล้วก็ในจังหวัดนครพนมรู้จัก ก็คือเหล้าต้มเหล้าเถื่อนแต่ก่อน ที่ขายดิบขายดีมาก แต่เดี๋ยวนี้ก็ตั้งเป็นวิสาหกิจชุมชนแล้วสองโรงสองบริษัท ที่ตอนนี้ก็ยังขายดิบขายดีจนบางช่วงก็ไม่พอขายครับ อันนี้คืออัตลักษณ์ของชาวรามราชชาวภูไทยครับ
ที่บ้านรามราชยังมีวัดที่เป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวบ้าน ชื่อวัดศรีสะอาด มีพื้นที่ห้าไร่เศษ สร้างขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยเจ็ดสิบสี่ ชาวบ้านเล่าว่าในอดีตมีศาลาการประเรียนและกุฏิไม้ แต่ได้ผุพังไปตามกาลเวลา ปัจจุบันที่ยังหลงเหลืออยู่คือสิมโบราณ ที่บ่งบอกถึงศิลปะวัฒนธรรมของคนรุ่นก่อนได้เป็นอย่างดี สิมหรือโบสถ์หลังนี้ล้อมรอบด้วยกำแพงแก้ว สิมมีทางขึ้นด้านหน้าสองทาง หน้าบันเป็นรูปเทพพนม ถัดลงมาตรงกลางเป็นราหูอมจันทร์ ซ้ายขวาเป็นรูปเทวดานางฟ้าถือดอกไม้ และลวดลายต่างๆ ด้านข้างสิมมีหน้าต่างสี่บาน บานสุดท้ายเป็นหน้าต่างหลอก บนหน้าต่างเป็นรูปปูนปั้นเทวดาและราหูอมจันทร์ ประตูทางเข้าสิมมีประตูเดียว ด้านบนประตูมีราหูอมจันทร์ ส่วนด้านซ้ายขวามีรูปพญานาค และรูปเกี่ยวกับพุทธประวัติ องคุลิมานถือดาบ เดิมองคุลิมานเป็นโจรปล้นฆ่า แต่ต่อมาภายหลังศรัทธาในพระพุทธศาสนา ได้กลับใจบวชเป็นพระภิกษุ และบรรลุเป็นพระอรหันต์ ภายในสิมประดิษฐานพระพุทธรูปปูนปั้นปางมารวิชัย เป็นที่เลื่อมใสของพุทธศาสนิกชนชาวบ้านรามราช นอกจากนั้นวัดศรีสะอาดบ้านรามราชยังมีศาลาการประเรียน ภายในมีภาพวาดเกี่ยวกับพุทธประวัติที่งดงาม สีสันสดสวยหลายสิบภาพ วัดศรีสะอาดบ้านรามราช ตำบลรามราช อำเภอท่าอุเทน จังหวัดนครพนม อีกหนึ่งความภาคภูมิใจของชาวบ้าน และพุทธศาสนิกชนที่ต้องสืบสานรักษาไว้ให้ยั่งยืนสืบไป
D J Erwin.